ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมฐานที่หนึ่งนะคะ อาหารไทยสี่ภาคค่ะ วิธีการดำเนินกิจกรรมฐานอาหารไทยสี่ภาคนี่นะคะ นักเรียนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ ก็จะอ่านใบแจ้งภารกิจให้สมาชิกในกลุ่มฟังค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เริ่มทำภารกิจแรก โดยการอ่านใบความรู้เรื่องอาหารไทยสี่ภาค พอนักเรียนทำภารกิจแรกเสร็จก็เริ่มทำภารกิจที่สองนะคะ ช่วยกันจัดรูปแบบภาพอาหารใส่จานตามภาคต่างๆ เช่นภาพส้มตำก็วางในจานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพแคบหมูวางในจานภาคเหนือ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะทำภารกิจที่สามโดยรับใบกิจกรรมเรื่องอาหารไทยสี่ภาค แล้วก็ช่วยกันทำนะคะ ก่อนที่คุณครูจะบอกว่าหมดเวลา หากทำภารกิจสำเร็จครบทั้งสามภารกิจ นักเรียนก็จะได้เหรียญทอง แบบนี้นะคะ